สวัสดีครับผมสกายนะครับ <laughs> คลิปนี้นี่เราก็จะมาวาดตัวละครสุดเท่จากเรื่อง Beyblade X กันดีกว่าครับอ่าเป็นใครไปไม่ได้แล้วนั่นก็คือหน้ากาก X นั่นเองครับไป <laughs> มาเรามาวาดกันเลยครับโดยการวาดทรงกลมนะครับมีเส้นตรงแนวตั้งเป็นเส้น balance แบบนี้นะครับอ่าเนื่องจากว่าอันนี้มันไม่ใช่หน้าคนนะเพราะมันเป็นหน้ากาก X นะครับหน้ากาก X ก็แปลว่ามันใส่หน้ากากนั่นเองครับเราก็จะมาวาดอย่างนี้ก่อนเลยครับ วาดอ่าทรงทรงโครงมันก่อนนะครับเนี่ยโครงหัว แล้วตรงนี้ก็จะเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรกรอบหน้ากากนะครับอ่าวาดเป็นอย่างนี้เลยครับ มันจะไม่กลมนะครับมันจะแบบลีๆหน่อยนะเอออย่างเงี้ย แล้วก็วาดตัวนี้ก่อนเลยนะครับ คือตัว X อ่านี่ ขีดอย่างนี้มา มันจะเป็นรูป X นะครับ กากบาทตัดกันนี่ ประมาณนี้ ลากมาให้ประมาณใกล้เคียงกันนะครับนี่แล้วก็ตัดกัน ตรงนี้ก็จะหนาๆหน่อยนะตรงนี้ก็จะเล็กลงนิดนึง ตรงนี้หนาๆนะครับเนี่ยหนาๆแล้วตรงนี้เล็กนิดนึง <laughs> นี่เราก็จะได้หน้ากาก X นะครับ อ่าแล้วเสร็จแล้วเราก็วาดขอบวงอีกวงหนึ่งครับอ่าเป็นวงนอก ไอ้วงในนี่เราร่างไว้คร่าวๆก่อนนะครับ แล้วนี่ก็คือวงนอก วงนอกที่ที่ขนานกัน อ่าประมาณนี้ อ่าเนี่ยเราจะได้วงสองสองวงซ้อนกันนะครับ จากนั้นอ่าไอ้วงไอ้วงชั้นในเนี่ยแหละเราจะวาดมาเป็นกำแพงเมืองจีนนะอ่าฮะอย่างนี้เลยครับคล้ายๆเป็นฟันเฟืองนะครับ นี่ ไอ้ไอ้เส้นด้านในเนี่ยเราจะให้มันเป็นแบบอ่าการกะระยะของนี่ครับไอ้ตรงฟันเฟืองตรงเนี้ยอ่ามันจะเหมือนกำแพงเมืองจีนทรงโค้งนะครับแบบนี้เลย เนี่ยวาดไปครับ เนี่ย พอเรามีมีโครงโค้งแล้วเราทำให้เราวาดได้ง่ายขึ้นนะแบบนี้เลยเนี่ย นะเราจะได้วาดให้มันเป๊ะนะครับอันนี้ผมอาจจะหยาบๆหน่อยนะคือมันอาจจะแบบ <laughs> เพราะว่าผมวาดไม่ถนัดนะ ดังนั้นเพื่อนๆก็ไปวาดให้มันโค้งๆสวยๆกว่านี้นะอันนี้นี่ผมกะเฉยๆมันก็จะประมาณนี้แหละ เนี่ยอ่า เนี่ยลักษณะเงี้ยประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวลบตรงนี้ก่อน เอาให้มันสวยๆชัดๆนะครับ คือตรงข้างบนเนี่ยมันต้องหนาๆหน่อยอ่านะหนาๆ แล้วข้างล่างข้างล่างตัว X อะ ตรงหางมันก็อ่าแคบๆลงมาหน่อยอ่า เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็ขึ้นไปนี่ก็จะเป็นทรงของหมวกกันน็อกมาแล้วนะครับนี่ก็หนาๆนิดนึง แล้วก็ไอ้ตรงข้างนี่ก็รีบๆเลยนะครับรีบรีบเลย ไม่ใช่รีบเร่งนะไม่ใช่รีบวาดนะหมายถึงรีบครับรีบ <laughs> แบบรีบๆหัวรีบๆอ่ะเออแล้วมันจะเข้ารูปเข้าทรงนะครับเนี่ยประมาณเนี้ย อ่ามันอาจจะยากหน่อยนะเพราะว่ามันเราต้องเกลาไม่ให้มันมันมันเป็นทรงกลมนะแต่ต้องเป็นแบบคล้ายๆลีลีหน่อยแล้วก็เป็นแบนอ่าเนี่ยประมาณเนี้ยเนี่ยเราก็จะได้หน้ากาก X แล้ว อ่าสวย พอเราได้กากหน้ากากสวยๆเราก็ร่างคัดโครง anatomy เลยนะครับนี่นี่คือช่วง body นะครับอันนี้คือเส้นสะโพกนะครับนี่คือเส้นเอวล่างมานี่คือเส้น balance นะครับเส้นตรงกลาง และนี่คือกางเกงในนะครับนี่ร่างเป็นโครงคร่าวๆก่อนครับขาท่อนบน เส้นหัวเข่าแล้วก็ขาท่อนล่างแล้วก็เท้า เพื่อนๆจะสังเกตสังเกตเห็นว่าหัวมันจะโตๆหน่อยนะเพราะว่าหัวมันโตเพราะมันใส่หน้ากากนะ อ่า แล้วนี่ขาท่อนบนท่อนล่างแล้วก็เท้านี่ประมาณนี้ อ่า เท้าขวาก็จะยื่นมาข้างหน้านะส่วนเท้าซ้ายก็จะแบบเอ็นไปข้างหลังนิดนึงนะแบบกำลังเตะท่าเลย แล้วก็วาดมือมาครับเดี๋ยวผมจะทำมือไขว้เป็นรูปตัว X เลยนะครับนี่จะได้เท่ครับให้สมกับเป็นหน้ากาก X แล้วก็วาดมือครับ วาดมือก็จะเป็นมือแบแล้วกันอ่าตรงนี้เป็นมือแบแล้วนี่นิ้วโป้ง อ่า นี่วาดไป ตรงนี้นิ้วโป้งนะครับแล้วก็อ่านิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนาง แล้วตรงอันสุดท้ายนี่คือนิ้วก้อยนี่ ลองกะคร่าวๆไปดูก่อนนะครับแบบนี้เลย เอ่อตรงนี้มืออยู่ประมาณนี้อ่า จะได้ไม่บังหน้ากาก X นะครับอุตส่าห์วาดโคตรยากครับจะต้อง <laughs> ไม่ให้มือมันบังนะอย่างนี้เลยครับ อ่านี่ อันนี้คือนิ้วอุ้งนิ้วก้อยนะครับแล้วเสร็จแล้วนิ้วโป้งอยู่นี่อ่าแล้วก็ ลากมาเป็น แขนท่อนล่างนะครับ นี่ตรงนี้คือข้อศอกแล้วก็ตรงนี้ลากมาติดกันเลยอ่านี่เราก็จะได้เป็นรูปตัว X นะครับแค่นี้เราก็จะได้ anatomy แบบที่เราต้องการนะเป็นท่าทางที่เราชื่นชอบนะ ต่อจากนี้เราก็ทำการเติมแต่ง detail เลยครับ นี่ก็วาดตรงมือนี่ก่อนเลยนะเพราะว่ามือนี่มันอยู่มันอยู่ชั้นเขาเรียกว่าอะไรนะชั้นนอกสุดนะมันจะเป็นทับทุกส่วนนะฉะนั้นเราวาดมือก่อนจะง่ายครับ มาเดี๋ยวผมวาดเบเบตตรงนี้ดีกว่าครับนี่คือเบเบตแบบเผาๆนะ <laughs> พูดง่ายคือรายละเอียดคือมั่วนิ่มเลยนะนี่วาดตัวเป็นกิ้งกือสักหน่อยนะตรงนี้ โชว์ก็ประมาณนี้ครับ เนื่องจากว่ามันเล็กมากนะเล็กจนผมแบบ ไม่ไหวอ่ะ อ่ามือมือนิ้วมือก็อ่าไม่ต้องยืดแล้วเอามาจับเบเบนี้เลยอ่านี่ แล้วก็ตัวนี้นิ้วโป้งนะครับอ่าสวยเนี่ย อารมณ์เหมือนคว้าเบเบดไว้ในมือนะครับเฮ้ยอย่างนี้เลยครับอย่างนี้เท่กว่านะ แล้วเราก็วาดมือครับวาดแขน อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นแขนเสื้อนะครับ เป็นแขนสั้นอ่าใส่แขนสั้นไป นี่มีร่องเข้าไปนี่แขนเสียบเข้าไป อ่าประมาณเนี้ย ส่วนชุดที่หน้ากาก X ใส่นี่ก็จะเป็นชุดที่มีฮูดนะครับ เป็นแบบเสื้อคลุมมีฮูด นี่นี่ก็วาดฮูดไปครับ นี่ประมาณนี้ อ่า สวยเนี่ยง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับสองฝั่ง ชึบ มันก็จะเป็นแบบเสื้อแจ็คเก็ตเสื้อเชิ้ตใส่ไปไอ้เสื้อไม่ใช่เสื้อเชิ้ต เสื้อแจ็คเก็ตนะครับ เสื้อคลุม อ่าตรงนี้เป็น แขนเสื้อ ประมาณนี้ โอเคเป็นไงครับแค่นี้เราก็ได้ท่าแบบตัว X ละเดี๋ยวขีดตรงนี้ให้มันเน้นๆหน่อย ตรงนี้คือแขนนะครับ มือ อ่ะไล่ไปครับ นี่นิ้วก้อย นิ้วนางนิ้วกลางแล้วก็นิ้วชี้ นี่ประมาณนี้ นั่น แล้วเสร็จแล้วเราก็จะมีเสื้อคลุมยาวๆแบบเท่ๆเลยนะ นี่ฟืบ นี่ประมาณนี้เลยโหมันมันตกกรอบนะ <laughs> คือผมต้องหนีไอตัวที่อยู่ด้านซ้ายมือนะไอตัวไอตัว bird นะ bird มันอยู่ทางด้านซ้ายมือกำลังยิงเบเบดมันเลยกินเนื้อที่ค่อนข้างเยอะนะ <laughs> หน้ากาก X ของของผมนี่ก็เลยจะต้องอ่าบีบตัวลงมานิดนึง อ่านี่ฮะ เสื้อคลุมสยายสวยงาม อ่าพอเรามีโครงเสื้อคลุมแล้วเราก็แต่ง detail ครับนี่คือ detail ข้างในเสื้อคลุมนะ อ่า แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเสื้อนะครับเสื้อเชิ้ต เสื้ออยู่ข้างใน ตรงนี้ก็คือข้างในเสื้อคลุมอีกทีนึง เติมรอยยับไปนี่ แล้วนี่คือกางเกงนะเป้ากางเกง นี่ตรงเป้า ก็เติมยับไปนะครับยับตรงนี้ยับยับเป้า กางเกงก็จะเป็นกางเกงขาสั้นนะครับเนี่ย เปิบเปิบ พยายามวาดแบบง่ายๆนะเนี่ยอ่า นี่ เฟิบอ่าอย่างเงี้ย ไอ้ตรงนี้ขาข้างนี้จะถอยไปข้างหลังนิดนึงนะเพื่อความเท่นะ ขากางเกงก็เลยสั้นยาวไม่เท่ากันนะครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มันกว้างไป ตรงนี้คือข้อศอก นี่ อ่าตรง เสื้อคลุมตรงนี้ก็จะมีแบบคล้ายๆเข็มขัดนะเป็นตัวรัดเอวนะครับเนี่ย อ่าประมาณนี้ อ่าแล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีกระเป๋านะครับ อืม นี่ครับ เวลาเราวาดเราก็แค่ค่อยๆแต่งเติมรายละเอียดนะ ถ้าเพื่อนๆสามารถจับหลักการวาดรูปได้นะฉะนั้นการวาดรูปมันก็จะไม่ยากเลยนะคือขอให้เราขึ้นโครงให้ได้นะสัดส่วนให้มันเป๊ะกับ character ที่เราวาดนะ ที่เหลือเราก็อย่างนี้ครับพอเรามีโครงแล้วเราก็แค่แบบ เอ่อจำรายละเอียดต่างๆของ detail พวกเสื้อผ้าหน้าผมอะไรประมาณเนี้ยชุดเชิ้ตมีอ่าเครื่องประดับมีองค์ประกอบอะไรมั่งนะนี่ก็ค่อยๆใส่ไปเนี่ยค่อยๆไล่ใส่นะ อันไหนลืมก็เดี๋ยวค่อยไปเติมนอกรอบนะ <laughs> เนี่ยตรงนี้คล้ายๆเข็มขัดนะเนี่ยมีร่องเสียบด้วยอ่ะเติมไปเนี่ย อารมณ์เหมือนได้ได้ feel แบบเข็มขัดนะตรงนี้ เนี่ยอย่างเงี้ย แต่ปล่อยแบบปล่อยอิสระนะครับมันไม่ได้รัดอะไร อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋านะครับกระเป๋าเสื้อคลุมที่แบบใหญ่ๆอย่างเงี้ย นี่อันนี้คือมุมมัน เนี่ยแล้วก็มีมีเนี่ยที่ปิดปิดไปอ่าประมาณเนี้ยแหละง่ายๆเอาง่ายๆพอนะไม่ต้องเอาอะไรให้มันยากๆ <laughs> สวยเนี่ย โอเค ต่อไปเราก็มาทำการวาดขากันครับ นี่ขาก็จะผอมๆหน่อยนะเพราะว่ายังเด็กอยู่นะ นี่คือหัวเข่านะครับเวลาวาดก็อย่างนี้ครับโค้งโค้งโค้งออกโค้งบานออกมานิดนึงแล้วก็โค้งหุบเข้านะแบบนี้นะครับมันจะได้ทรงขาเรียวๆนะครับอ่าเนี่ยสวย เนี่ยแล้วก็ตามอนาโตมี่เลยนะครับแล้วก็วาดใส่รองเท้า ตรงนี้ก็จะเป็นเชือกผูกรองเท้านะครับ เนี่ยก็วาดแบบง่ายๆเลยนะ อืม นี่ ประมาณนี้ครับ ค่อยๆเติมรายละเอียดไปตาม step นะครับแล้วก็เนี่ยร้อยเชือกเลย ร้อยไปครับปึ๊บปึ๊บแล้วก็ตัดตัดเป็นตัว X นะครับเนี่ยตัวกากบาทตัดไปแค่นี้ คร่าวๆนะครับอ่า ส่วนรองเท้ามันก็เหมือนมีมีกันชนนะ <laughs> อ่าเติมตรงนี้ก่อน อ่าโอเคเนี่ยมันจะเป็นรองเท้าละ แล้วรองเท้ามันก็จะมีกันชนนะครับ นี่ หนาๆไล่ไปเลยครับ ฟืบอ่านี่ เพื่อนๆก็ไปสามารถไล่ให้มันสวยกว่าผมได้นะเออของผมนี่คือ วาด detail คร่าวๆร่างโครงคร่าวๆให้ดูนะอืม ไอ้ที่เห็นอยู่ครั้งนี้คือไม่ได้ตั้งใจวาดนะคือผมนี่เป็นสายลวกนะเผื่อเผื่อเผื่อเพื่อนๆหลายคนยังไม่รู้นะคือที่ผมวาดนี่คือผมวาดลวกๆนะ <laughs> ถ้าวาดตั้งใจวาดนี่มันต้องใช้เวลานานมากนะซึ่งผมก็ไม่มีเวลาที่จะมาวาดให้มันนานขนาดนั้นนะอืมผมก็จะมาแบบวาดเล่นๆให้ดูนะนี่คือการวาดเล่นๆนะเออ หากเพื่อนๆทำได้เหมือนผมนะวาดเล่นๆได้ประมาณนี้นะเพื่อนๆก็ลองไปเทสตัวเองในการวาดแบบตั้งใจวาดได้เลยนะแบบค่อยๆเล็มค่อยๆตัดเส้นอะไรอย่างเงี้ย ของผมนี่คือรั่วเลยนะ อันนี้คือรั่วแล้วนะ <laughs> เนี่ยผมวาดก็ไม่ค่อยตรงเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะ เออเนี่ยเนี่ยผมก็ขีดไปมั่วๆนะ เนี่ยเพื่อนๆสามารถไปร้อยให้สวยกว่านี้ได้นะครับเออไม่ต้องตามผมทุกกระเบียดนิ้วนะแต่ถ้าเกิดยังยังไม่ไหวนะครับเออประสบการณ์หรือทักษะยังไม่เพียงพอนะครับก็ทำตามผมก่อนได้นะครับอืมผมพยายามวาดที่มันแบบง่ายที่สุดแล้วนะ เนี่ย ไอ้ที่ง่ายที่สุดก็คือผมก็เลยจะต้องลวกให้ดูนะเออผมก็ลวกประมาณเนี้ยแหละ เนี่ย เอ่อไอ้ตรงนี้มันต้องมีตรงนี้ด้วยอ่าเนี่ย เนี่ยประมาณเนี้ย โอเคเนี่ยแค่นี้รองเท้าผมก็โคตรเท่แล้วครับเป็นไงครับหน้ากาก X อื้อหือ อ๋อตรงนี้ลืมลืมเติมครับ อ่าให้มันยาวขึ้นนิดนึงอ่าเนี่ย เนี่ยถ้าเราไม่พอใจเราก็สามารถมาแต่ง detail ได้นะเออเนี่ยถ้าว่างๆอ่ะนะผมว่าผมแค่นี้ก็พอละเนี่ยเติมสายสายเท่ๆตรงนี้ให้มันพิ้วนิดนึง อ่าเห็นไหมครับ อย่าลืมนะครับว่าหน้ากาก X นี่หัวมันต้องใหญ่ๆหน่อยนะเพราะว่ามันใส่หมวกใส่หน้ากากกันน็อกเอาไว้นะเออเราต้องกะระยะให้มันดีๆด้วยนะเออตรงนี้มันสำคัญมากครับเดี๋ยวหน้ากากจะเล็กไปแล้วมันจะไม่สวยนะใหญ่ไปก็แบบหนักหัวนะ <laughs> เนี่ยให้มันประมาณเนี้ย อย่างเงี้ยเนี่ยประมาณเนี้ย นี่เป็นเหลาให้มันสวยนะโคตรเท่ครับนี่เป็นไงเล่า อย่างจ้าบ หน้ากาก X ผิวพรรณขาวใสไร้สิวฝ้าด้วย blush อ่อนๆขัดเคลือบความด้านด้วยครีมเบจเฉดเงา orange แต้มแบบรั่วๆแต่ไม่มั่วนะเว้ยลูกผู้ชายตัวจริงของหน้ากาก X ผิวเข้มต้องใช้ brown เท่านั้นนักรบปริศนา X ได้ถือกำเนิดแล้วด้วย red ละเลงเฉดเงา blue ให้เกเรแต่ไม่เกนะเฟ้ยโปะ cerulean blue ให้ชุดสีฟ้านั้นโคตรเท่ทำเงาโดยเว้นแสงขาวแล้วก็เติม cobalt blue ขัดสีให้เงางามฝน purple เติมสีในส่วนที่มืดมิดระบายเวนในบาวงานนี้หน้ากาก X ของจริงโอ้โหท่าอย่างเท่